สวัสดีค่ะ FC แฟนคลับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เดือนเพ็ญชาแนลค่ะ สวัสดี FC แฟนคลับของน้องแอ้มชลธิชานำเนาะค่ะ พ้อกันมื้อนี้ก็ตรงกับวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2567 เฮาก็สิมาอัปเดตคิวงานของน้องแอ้มค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับ 21 กุมภาพันธ์ มาเจอน้องแอ้มชลธิชาได้นะครับ ที่งานนมัสการพระบรมธาตุนาดูน ณ บริเวณพุทธมณฑลอีสาน อำเภอนาดูน จังหวัดมหาสารคามค่ะพี่น้องค่ะ น้องเริ่มทำการแสดงเวลา 22.00 น. จนถึงเวลา 23.00 น. ค่ะ พ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับของน้องแอ้ม พี่น้องจังหวัดมหาสารคาม พี่น้องอำเภอนาดูน ละแวกใกล้เคียง ก็อย่าลืมไปให้กำลังใจกับน้องแอ้มของเฮาค่ะ ก็ไปไหว้พระธาตุนาดูนของเฮาพร้อมค่ะ หวังว่าเจอกันหน้าเวทีพี่น้องจ๋า ค่ำคืนนี้เนาะ ก็ขอให้ทีมงานน้องแอ้มและแอดมินและแม่เล็กเนาะ เดินทางคลาดแคล้วปลอดภัยทุกเส้นทางค่ะ ผู้ที่ไปรับชมน้องแอ้มก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพทุกเส้นทางค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณ FC แฟนคลับที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่พลาดคลิปและข่าวสารใหม่ๆ จากการอัปเดตล่าสุดของช่องเฮา สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ